อ่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันไลฟ์ไปหรือยังนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับตัวเองอะเนาะ เราจะลองเริ่มไลฟ์กันนะครับวันนี้จริงๆคือ อยากจะบันทึกเรื่องราวของตัวเองไว้เฉยๆครับ อยากจะบันทึกไว้เป็นคำพูดนะครับ ว่าจริงๆแล้ว นะครับว่าที่เรา เอาจริงผมก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย มันวิดีโอเนี้ยมันถูก กระจายไปหรือยัง นะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่า ในผมดูใน live stream ไม่ได้ครับว่า มันมีไลฟ์อะไรบ้าง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปมันออกหรือยังแต่ว่าตอนเนี้ยขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะว่ามันเข้าได้ไหม เห็นหน้าไหมอะไรไหมอ่ะโอเค ขออนุญาตเปิดเสียง test ตัวเองก่อนนะครับเป็น โอเคครับ อ่ะโอเคตอนนี้เราก็ขึ้น live stream เรียบร้อยแล้ว ก็ขอเช็คไปนิดนึงเมื่อกี้เพิ่งเช็คไปแล้ว อ่าอาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับอ่าก็จริงๆก็ ไม่รู้มันคงไม่มีคนดูหรอกคลิปนี้รู้ว่ามันไม่มีใครดูแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นผมเลย เป็นเรื่องของผมเองอะเนาะ อันนี้ผมก็พยายามปรับอยู่นะครับว่ามันจะเหมาะกับใครยังไงบ้าง จริงๆคลิปแรกเนี้ย คลิป อี พี หนึ่งเนี่ยครับ แป๊บนะฮะเสียงสะท้อน จริงๆก็ไม่รู้ว่ามีคนดูแน่นอนแหละครับ แต่ก็เลยแบบว่า คลิปเนี้ยจริงๆอยากทำขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจตัวเองครับ ตอนเนี้ยวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับ ก็เหมือนกับตัวเองอะครับ ใครฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ไม่เป็นไรนะ คือเป็น อยากทำเป็นไดอารี่ของตัวเองขึ้นมา และจะพยายามทำเสียงให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็ จริงๆแล้ว ผมผ่านหนังสือเล่มที่ สามสิบห้า มาเมื่อ ประมาณ สิบ กว่านาทีที่แล้ว นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การสูญเสียคุณแม่ นะครับ สูญเสีย ที่บ้าน เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่การสูญเสียคุณแม่ การสูญเสียคุณตา การสูญเสีย การสูญเสีย Facebook ที่ใช้มานานประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมฮะ ก็ อุ๊ย อุ๊ย โทษ โทษครับ โทษ ก็พอ นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมเจอ ขออนุญาตนะ มัน มันขอปรับไมค์นิดนึง สิ่งที่ผมเจอมันก็ ปีที่แล้วมันก็มีเรื่องราวดีๆและไม่ดีเยอะมากนะครับ ใครได้ยิน ได้ยินไหมไม่รู้ ทดสอบนะครับ โอเค โอเคฮะ ก็อย่าง ผมก็ เสียอะไรไปหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็น งาน อะไร เอ้ย งานไม่ได้เสียปีที่แล้ว เออ อุตส่าห์จะมาคิดว่าตัวเองจะทำอะไรบ้างเนาะในปีนี้ ก็จริงๆแล้วครับ ก็คืออยากมาพูดถึงเรื่องของตัวเอง ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเจอเรื่องที่แย่เยอะมาก นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่บ้านหรือเรื่อง เอ่อ โดยรวมทั่วไปนะครับ ก็คือเสีย สูญเสียคุณตา สูญเสีย Facebook ที่ใช้มานานกว่า สิบ ปี นะครับ ก็เลย ตอนนี้ก็เลยแบบ เออ มันมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นชีวิตมันไม่ ไม่แน่ไม่นอนเนาะ ก็ในวัย สามสิบห้า ของผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง นะครับ เราก็เจออะไรมาเยอะแยะมาก ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเจออะไรกันมาบ้าง แต่ถ้าผมพูดถึงประสบการณ์ของปีที่แล้วเนี่ย มันก็มีเรื่องราวจะให้ผมเป็นนักเล่าเรื่องผมก็เป็นเล่าเรื่องไม่ได้นะ ก็คือจริงๆแล้วอยากทำคลิปเนี้ย ขึ้นมาเพื่อเก็บ ความรู้สึกของตัวเองในวัย สามสิบห้า เพื่อจะเข้า สามสิบหก ปี ซึ่งหลายๆก็ไม่มีใครรู้ว่า ไม่มีใครรู้เรื่องราวของเราเท่าไหร่ ก็แค่อยากเก็บเป็นความทรงจำไว้ เผื่อวันนึงผมกลับมาได้ดูคลิปนี้ นะฮะ ก็หวังว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น นะครับ คือจริงๆจะให้ผมอธิบายเรื่องราวคือผมก็ ในคลิปนี้ผมก็แค่อยาก พูดเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ามันไปเจออะไรมาบ้าง นะครับโดยในแต่ละเรื่องที่ผมเจอมาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนช่วงนี้ก็คงจะเจอกันบ้างแหละ โดยในวัยของเราเนี่ย นะครับ จะมีการสูญเสีย เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ญาติผู้ใหญ่ เพื่อนคนสนิทหรืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียแบบเป็นหรือแบบตายไปนะครับ ในที่นี้เพื่อนเราก็จะน้อยลงในวัยอายุสามสิบห้า หรือบางคนอาจจะมีเพื่อนอยู่แต่เพื่อนก็จะมีครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลายคนจะมีครอบครัวขึ้น ตัวผมเอง ก็คงไม่คิดเรื่องครอบครัวแล้ว นะก็คงใช้ชีวิตคนเดียวอย่างชื่อคลิปหรืออย่างที่ มีการมองในคลิปจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลย หวังว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น นะครับปีสามสิบห้าหนังสือเล่มที่สามสิบห้ามันผ่านไปแล้ว ผมหวังว่าหนังสือเล่มที่สามสิบหกเนี่ยมันจะดีขึ้น นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมแต่ผมก็อยากจะพูดอยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆไป ในปีนี้ครับก็ดีขึ้นกว่าปีก่อนเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องงานมีงานประจำทำหรือจะ มีเรื่องของ เอ่อ ได้เพื่อนใหม่ๆได้พบเจอคนใหม่ๆบ้าง นะฮะ ได้เจอคนดีๆบ้างไม่ดีบ้างผ่านกันไป นะครับ ก็หวังว่า ปีหน้ามันคงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ส่วนคลิปท่องเที่ยวอะครับก็ยังอยากทำอยู่ ก็จะพยายามตัดแล้วลงคลิปใหม่ให้ได้แล้วกันครับจริงๆมันมีคลิปดองไว้แหละแต่ผมไม่อยากลง ก็ถ้าเป็นคลิปที่ลงต่อไปนี้ก็คืออยากเป็นความทรงจำกับคุณแม่ ที่เหลือ ที่ไม่รู้หลังจาก เออมันคือเรื่องหลังจากว่าปีนี้คุณแม่มีอาการป่วยที่เป็นหนักมาก จนไม่ไม่น่าโอเคก็เลย อยากจะเริ่มทำคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งหลายๆคลิปเลยแหละอยากพาที่แม่ไปเที่ยวเหมือนกัน ก็จริงๆคลิปนี้ผมก็ไม่อยากจะทำอะไรพูดอะไรเยอะอะเนาะ ก็หวังว่าคนคนหนึ่ง จะกลับมา มีแรงได้อีกครั้ง ก็จริงๆผมแค่อยากจะทำ ไลฟ์เล่าเรื่องราวต่างๆในแต่ละวันที่ผมเจอมา เราเจออะไรมาบ้างวันหนึ่งหรืออาทิตย์นี้เราเจอผมเจออะไรมาบ้าง บางทีอาจจะช่วงนี้อาจจะติดทำไลฟ์หรือติดไปเที่ยวต่างๆก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงตัวเองในเรื่องของเสียงเรื่องของการพูดจาเรื่องของการ ใช้คำต่างๆนะครับผม ถ้าเสียงมันเหมือนอู้อี้อู้อี้เอ่ออันนี้ผมพยายามแล้วนะฮะมันยังไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่าเป็นที่ไมค์หรือว่าเป็นที่ตัวผมเนาะ อันนี้ผมก็จะพยายามให้เต็มที่นะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ ทำตามเอ่อปกติหมดแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับ หลายๆคนที่กดไลค์กดกดไลค์ให้ผมนะครับ โดยที่เราไม่รู้จักกัน หรือคุณเป็นคนต่างประเทศ ซึ่งฟังไทยไม่รู้เรื่อง ก็ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณเพื่อนหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็หลายๆคนที่ ไม่ได้อยู่ในชีวิตต่อนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว จริงๆวันนี้ก็แค่อยากลองเทสดูว่ามันยังไลฟ์ได้ไหม มันยังทำอะไรต่างๆได้ไหม ก็เลย ลองขึ้นไลฟ์ดูนะครับ ใน ตรงนี้ ก็ถ้า อยากจริงๆอยากมีเพื่อนคุยในทุกๆเรื่องในทุกๆวันนะครับ ก็หวังว่าจะมีคนคุยด้วยนะครับ ในทุกๆวันที่อยากคุยนะครับ โอเคฮะ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมแค่อยากมาพูดเนาะ ก็สุขสันต์วันเกิดกับตัวเองครับ ขอบคุณคุณแม่ที่ให้เกิดมา แล้วก็ขอบคุณ เรื่องราวที่ผ่านเข้ามา สามสิบห้า เล่มนี้ นะครับ ขอให้ปี ขอให้เล่มหนังสือเล่มที่ สามสิบหก เนี้ย มันเป็นหนังสือที่ดีด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วหวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาแบบมืดๆ แล้วก็ไปแบบมืดๆแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองแชร์ เอ่อ เอางี้ เดี๋ยวผมลองแชร์ แชร์คลิปนี้ จะมีคนดูไหม เอางี้ดีกว่า เรามาลองแชร์กันดูว่าจะมีคนดูไหม ผมจะแชร์คลิปนี้นะ แชร์ไปไว้ที่ Facebook Facebook ใหม่ผมนะครับ สรุปไอ้เพจ เพจเก่าที่เป็นเพจเกมผมก็เอาคืนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ถ้ามีใครทักทาย มีใครพูดคุยก็ขอบคุณครับ แต่ถ้าไม่มีใครคุยด้วยก็ไม่เป็นไร ก็จะหวังว่าจะมีคนมาดูบ้าง <laughs> และในใจก็แอบหวังครับว่ามีจะมีคนดูบ้างเนาะ ตอนนี้ก็วันนี้ก็ไม่สบายมากครับ ก็เลยมาแต่อยากขึ้นแต่อยากลองดูว่ามันเราจะทำอะไรได้บ้างในเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะพยายามทำให้ดีกว่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า มันผิดที่อะไร มันเป็นที่อะไรเนาะ ขออนุญาตนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองแชร์ดู เดี๋ยวดูซิว่าจะมีคนมาดูเราไหม ในวัน จริงๆในวันนี้มันก็เป็นวันที่อะไรเบื่อเบื่อเหนื่อยๆเหมือนกันนะ ก็หวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาดูเพิ่มนะครับ นอกจากตัวเองเนาะ <laughs> เข้ามาดูคนเดียวก็เข้าใจ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันมีเสียงไหมเดี๋ยวจะเทสเสียงนะครับปื๊ด โอเค ให้ไม่ โอเคครับ ไม่รู้ว่า ผม จะ พูดได้ดังแค่ไหนเนาะ ก็จะพยายามนะครับ ในเรื่องของการใช้เสียงนะฮะ ตรงเนี้ย เพราะว่าผมอะไม่รู้ว่าผมจะต้อง ขนาดไมค์ขนาดไหนกำลังปรับ ทดสอบปรับอยู่นะครับ ว่ามันเราจะใช้ เสียงได้ขนาดไหนนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้จริงๆก็แค่อยากจะมาเล่าเรื่องราวของตัวเอง เฉยๆใน อายุที่มากขึ้นอีกปีหนึ่ง แล้วก็สุขสันต์วันเกิดกับตัวเอง เป็นคลิปที่ อวยพรตัวเองอีกวันครั้งหนึ่งครับ ก็อยากจะกลับไปหุ่นเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งหนึ่ง คือสิ่งที่เป็นไปได้ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้กลับไปทำอะไรที่อยากทำนะฮะ หลายๆอย่าง อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ เพราะว่าเสียงผมไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงเนาะ อันเนี้ย หูฟังมันไม่ดีอะ มันเลยไม่รู้ว่า โอเคครับ ก็จากดูจากคลิปแล้วโอเคครับ ก็ มันไม่มีอะไรครับ จริงๆมันก็อยากพูดคุยอยากพูดเนี่ย การใช้ชีวิตคนเดียวมันน่าเบื่อนะฮะ น่าเบื่อมาก คุณ จริงๆอะหลังถ้างั้นผมก็มีเวลาให้อีกสักสิบห้า มีเวลาพูดถึงตัวเองอีกสักสิบห้านาทีแล้วกันเนาะ ชื่อช่องตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็น Mister Lonely ใช่ไหม ก็ ก็อยากจะใช้ชื่อนี้จริงๆ อยากจะทำอะไรที่คนเรามันจะเหงาได้ขนาดไหนวะ คือเราก็เห็นคนไปเที่ยวคนเดียวไปนู่นไปนี่คนเดียวได้เนอะ มันก็คงไม่ยากอะไรเกินไป มันจะเหงาได้ขนาดไหนวะ ถามตัวเองทุกๆวัน หลายๆคนก็คงเบื่อเหมือนผมแหละครับ จริงๆแล้วก็ เบื่อในที่นี้ ชีวิตใครหลายๆคนก็ไม่คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ กินข้าว เออ ไม่ใช่ ทำงาน กลับบ้าน นอน เช้าตื่นไปทำงาน กลับบ้านนอนเหมือนกัน ชีวิตถามว่าวันหนึ่งเจอใครบ้างไหม แทบไม่เจอเลย นะ ก็เจอแต่คนพนักงานเดิมๆ ที่เดิมๆ บริษัทเดิมๆ กลับบ้านมาก็ใช้ชีวิตอยู่กับเซฟโซนตัวเอง นอน กิน แล้วก็หลับไป ทุกวันนี้สิ่งที่ทำวันเสาร์อาทิตย์ ผมก็ใช้เวลากับตัวเอง ใช้เวลากับเส้นทางเดิมๆ คงไม่มีคนบ้าที่ไหนหรอกครับ เอาจริงๆแล้วที่คุณจะประมาณว่า อยู่ดีก็ขับรถออกจากบ้าน เพื่อไปนอนเล่นอยู่หาดหาดหนึ่ง แล้วก็กลับมาบ้านตัวเอง จริงๆไหม มันจะมีใครทำกัน เดินทางคนเดียวท่องเที่ยวคนเดียว มันก็มีข้อดีนะ ถามว่าการท่องเที่ยวคนเดียว เดินทางคนเดียว มันก็มีข้อดีในเรื่องของว่า อ่ะ อยากไปไหนก็ได้ อยากเลี้ยวซ้ายไปนู่น อยากเลี้ยวขวามานี่ อยากหลงทางมานู่น อยากหลงทางมานี่ มันก็มีข้อดีนะ มันก็จะทำให้เราได้เจออะไรที่เราไม่ค่อยเจอ แต่ระหว่างทางอ่ะ มันก็มีเหงาบ้าง มันมีเคว้งบ้าง แต่ก็พยายามใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียวให้มันดีที่สุด ก็เนี่ยแหละครับ ก็เป็นพยายามจะทำตัวเองให้ดีๆ พยายามปรับตัวเองใหม่ จริงๆ ก็ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนมันจะมีความโดดเดี่ยวขนาดไหนเนาะ ผมก็พูดกับตัวเองว่า ถ้าถ้ามันมีเลเวลในการใช้ชีวิตตัวคนเดียวเนี่ย จริงๆ ผมได้อยู่น่าจะอยู่ในระดับ เก้าสิบ กว่า ที่ถ้าถ้าถ้าใครเคยเห็นคลิปที่แบบว่า ไม่ใช่คลิปดิ ถ้าใครเคยเห็นไลน์ไอ้ที่เขาเป็นประมาณเลเวลอะ เลเวลศูนย์ เลเวลหนึ่ง ใช้ชีวิตคนเดียว เลเวลเท่าไหร่ ศูนย์ สิบห้า เก้าเก้า เก้าเก้า คือแต่ทีมเรือเป็ดคนเดียว อันนี้ก็ยังไม่เคย แต่ผมก็ไป ถ้าไปคนเดียวบ้าง ชีวิตที่ไปคนเดียวก็มีอะไรบ้าง ดำน้ำ เดินเที่ยว นอนเล่น เอ่อดูหนังดูหนังนี่คือเบสิกเลยกินข้าวคนเดียวเนี่ยก็ทุกๆวัน อยู่แล้ว นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีเรื่องอะไรที่มันแบบว่า น่ามันเศร้าบ้างคือเราผมพยายามจะทำให้มันเศร้า แต่มันก็ พูดยากอะเนอะในเรื่องของการที่จะทำอะไรสักอย่างที่มันเศร้า ก็จริงๆก็ผมก็หวังว่ามันทุกๆวันเนี่ย ผมไม่อยากจะใช้ชีวิตคนเดียวเท่าไหร่หรอก แต่เชื่อเหอะ บางที โชคชะตามันอาจจะลิขิตมาให้เรา หัดใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้นะ อืมผมก็เข้าใจแหละว่าทำไมผมถึง ต้องใช้ชีวิตคนเดียว ไม่ว่าจะด้วยนิสัย ที่ไม่ค่อย ที่เพื่อนไม่ค่อยอยากคบเท่าไหร่หรือ อะไรต่างๆที่ไม่ค่อยเข้ากับใครได้บ้าง นะครับ เป็นคนอีโก้สูงในระดับหนึ่งเลย นะฮะ ก็ อยากจะมีเพื่อนที่คุยกัน ก็ไม่ไม่ผมก็ไม่ จริงๆถามว่าอ่ะ มันก็ได้คุยกับใครไหมมันก็ได้คุยนะคือ คุณ อายุขนาดเนี้ย เราจะหาแฟนได้ยังไงถ้าเราไม่ปัดแอปหาคู่จริงปะ ก็ลองเล่นดูบ้างก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้มีใครที่เข้ามาในชีวิตเท่าไหร่ ก็ยังใช้ชีวิตตัวคนเดียวยังเดินทางคนเดียวอยู่ ผมเองตอนนี้เรามาพูดจริงๆวันนี้ประเด็นก็คือที่จะมาทำไลฟ์แรกเนี่ยก็คืออยากจะทำอวยพรวันเกิดแล้วก็ส่งท้ายปีที่สามสิบห้าของตัวเอง แต่อยู่ดีก็มาพูดเรื่องนี้ได้ไงก็ไม่รู้ ก็จริงๆก็อยากจะทำเรื่องราวต่างๆให้มันดีแหละครับแต่ว่า ผมอยาก คือหลายๆคนก็เคยล้มกันมา หลายๆคนก็เคยผ่านช่วงแย่ๆในชีวิตกันมา แต่ก็อย่างอย่างว่าแหละครับเราไม่ค่อยจะได้เจออะไรดีๆเท่าไหร่หรอก เราจะเจอแต่เรื่องแย่ๆที่ผ่านเข้ามา ถ้าใครชีวิตที่เจอแต่เรื่องดีๆแล้วอะครับ ก็ขอให้เจอเรื่องดีๆ นะครับ คือผมก็เป็นคนพูดอะไรไร้สาระเหมือนกันเนอะบางทีพูดไปเรื่อย นะฮะ ผมจะลองดูว่า จริงๆก็อยากหาไอเดียอยากหาวิธีการทำ คือ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับก็พยายามทำในแบบของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ดีอ่ะก็เลยแบบ พยายามได้เท่าที่พยายามครับ คือชีวิตตอนนี้ เลิกที่จะแข่งกับใครแหละ ชีวิต แค่มีความสุขในทุกวันแค่ยังมีคุณแม่อยู่ ก็โอเคแล้ว นะฮะยังมีความยังเล่นเกมได้ยังมี บางคนที่ คอยคุยด้วยบ้างก็ดี นะครับ อยากไปเที่ยวคนเดียวอยู่ไหมอยากไปเที่ยวครับก็ถ้ามีตังค์ก็จะออกไป ออกไปตอนนี้ตอนนี้บอกเลยว่ารอน่าจะสิ้นกลางเดือนหน้าก็จะได้ ได้กล้องใหม่ตัวนึง นะ ก็ไม่รู้ว่านี้ไลฟ์ขึ้นอะไรนะครับเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่อยากจะไลฟ์ขึ้นมาอยากจะพูดอะไรตัวเองขึ้นมาเฉยๆก็มันเป็นยี่สิบสองนาทีเกือบยี่สิบสามนาทีแล้วที่ผ่านมา หวังว่ามันคงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างเนาะ ก็วังวนชีวิตของคนจะมีสักกี่รอบนะ เอาละครับไม่เป็นไรครับก็ยังไงเดี๋ยว ผมว่าผมจะพยายามทำ ไลฟ์อาจจะเป็นไลฟ์หรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะฮะ คือเป็นไดอารี่ของผมเอง เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงหน้าจอนิดนึงว่ามันจะโอเคไหมหรืออาจจะใช้มือถือไลฟ์ก็ได้ มือถือไลฟ์อาจจะดีกว่าด้วยเอาจริงๆนะฮะแต่ว่ามือถือไลฟ์มันก็ผมก็จะไม่เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เอางี้ก็พยายามแล้วกันครับขอบคุณคนที่เข้ามาดู ตั้งหนึ่งคนแน่ ที่ไม่ใช่ตัวเองอะ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะเนาะก็ขอบคุณแล้วกันครับ ที่เข้ามาดู นะฮะ ถ้าเป็นเรื่อง ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยาก คุยกันบ้างก็ดีนะฮะมัน แอบเหงาๆเหมือนกันเนอะ การนอนคนเดียวการกินข้าวคนเดียวการอะไรคนเดียวแบบ มันก็มีทำให้เราเหงาบ้าง แต่เชื่อเหอะ ผมว่ามันมันจะต้องผ่านไปได้ นะครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นการเริ่ม เริ่มนะครับเริ่ม เริ่มทำไดอารี่ฉบับนี้ ในฉบับในเล่มที่สามสิบหกนี้ นะครับ หวังว่าจะมีไดอารี่ เล่มนี้โผล่มาในทุกๆวันที่ผมยังหายใจครับ ต่อให้มีใครดูหรือไม่ดูก็ตาม ก็ ขอเก็บเป็นความทรงจำไว้แล้วกันนะว่าปีนี้ เราพูดกับตัวเองว่าเราจะดีขึ้น ขอให้มันดีขึ้นจริงๆ นะฮะ จะพยายาม ไม่เป็นหนี้มากขึ้น นะครับไม่มีหนี้ไม่ให้มีหนี้เกิดขึ้นอีกแล้วจะใช้หนี้ที่เกิดขึ้นด้วย ถ้าเป็นไปได้และมีเงินถึง นะครับ ยังไงก็ ไว้เจอกันก็ได้ครับแล้วก็หวังว่า